สวัสดีวันหยุดนะครับวันนี้จะปาไปแอวนะครับไปแอวไหนครับวันนี้ครับ อย่าปาไปแอวสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นห้องว่า วัดที่ถูกลืมนะครับ ลืมจะได้เราลองไปแอวไปชมกันดูนะครับตอนนี้เราก็ จะทำการเดินทางนะครับกระบอกไก่ก็เฮือนะครับห่างจากนี่ไปก็ประมาณสัก20 กว่ากิโลนะครับ ไปแล้วไปกันเลยครับ Let's go.
มีผู้มีคน โอ้ยอ่ะ ไปไหม เด้อรถแข่งอยู่นี่จังเยอะแยะ นึกว่ามีแต่เรา <laughs> นึกว่ามีแต่เรา ถึงแล้วครับไอ้นี่ อ๋อ
โอ้โห มาถึงกับฝนตกพอดีนะครับ มากับความชุ่มฉ่ำ
นี่ อยู่ชลประทานมองเห็น
บรรยากาศ ครับนี่
ห่างอยู่
เป็นบริเวณนะครับบริเวณวัดนะครับ นี่เป็นประติมากรรมที่สวยมากนะครับ อันนั้นน่าจะเป็น ที่เขาสร้างไว้เมื่อก่อนนะครับแล้วก็ ยุติการก่อสร้างไปนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับเดี๋ยวมาลบฝนกันครับ ก็มี รถมาเที่ยวอยู่หลายกันอยู่นะครับ
เอาหมวกออกไป หมวก
บริเวณโดยรอบนะครับ มาพร้อมกับสายฝนนะครับ ตอนนั้นจะมารู้สึกจะมา ผมอาทิตย์ก่อนละ ถูกฝนกั้นไว้ วันนี้ยังไงก็ถึงจะมาให้ได้นะครับและแล้วก็มาถึงจนได้นะครับ ตอนนี้เรา เป็นทางลงนะครับเราจะลงไปดูอะไรด้านล่างนะครับ
ยังบ่มีหยังให้ดู
เจ้าที่เจ้าฐานณที่นี้นะครับ ข้าพเจ้าขออนุญาตถ่ายทำนะครับ เพื่อเผยแพร่ให้กับ สาธุชนได้ดูและได้รับชมนะครับ ว่าได้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่นี้นะครับ จะได้กะห้าล่วงเกินประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ลมรื่นนะครับ ตอนนี้ จะลงไปดูนะครับ ตัวอยู่บนนั่นก็ได้ ไม่ต้อง ลงไป ดูด้านล่างครับ เป็นหลวงพ่ออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะหลวงพ่อนะครับเนาะ วันนี้อุตส่าห์เตรียมดอกไม้และธูปเทียนมานะครับ ก็ลืมจนได้นะครับ ผมประจำได้ก็จำแล้วเนาะก็คงอย่าเอาสองมือวันท้าเนี่ยนะครับ ไฟเปิ่น ฝนจะตกเหลือเกินนะครับ สาธุครับหลวงพ่อ วันนี้ ลูกช่างกะได้มา เที่ยวมาแอวสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งได้ตั้งใจว่าจะมาสักวันหนึ่งนะครับ และแล้วก็มาถึงนะครับ ตอนนี้ขอเข้าไปนมัสการหรือว่ากราบหลวงพ่อก่อนนะครับ ฝนตกแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราก็คงจะขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ ทางก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับ กลับขึ้นมาทางเดิมนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูด้านบน วัดกันนะครับ หลังจากที่ว่าเรา เข้าลงไป นมัสการหลวงพ่อด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวัดที่สวยนะครับ สถานที่ร่มรื่นดีนะครับ เดี๋ยวไปดูบริเวณกันเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นป่าเป็นเขานะครับ เป็นดอยเตี้ยๆนะครับ ครับ เราจะขึ้นไปแล้วกันนะครับ เป็นทางขึ้นแบบ ไม้ไผ่นะครับ ขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับ ฟ้ากระล่องเหลือเกินครับวันนี้ มากับฟ้ากับฝนครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เราจะเดินดู รอบๆกันเลยนะครับ ก็เป็นพระธาตุที่ว่ายังสร้างยังบ่เสร็จเลยนะครับ แต่ก็ถูกทิ้งร้างไว้นะครับ บ่รู้ว่าจะมีการสานต่อกันอีกเมื่อไรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแท่นตั้งสำหรับพระพุทธรูปนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ อายุอะไร
มันขึ้นคันไดมามันก็เป็นได้ไง
ได้ไหม
<laughs> มันอยู่เนี่ยอยู่คันไดอะนะ
เอ๊
ซี่ที่สามมันก็เลยหยิบมา
40ล่ะ
เออ
เอามาดูรายละเอียดนะครับ มีต้นบุกต้นหญ้าขึ้นด้วยนะครับ วันนี้มาเป็นวันที่ว่าท้องฟ้าปิดนะครับ เทวดาก็คงจะรับรู้แล้วนะครับ ว่าได้มาณสถานที่แห่งนี้นะครับ เสียงฟ้าร้องคำรามครับ
สวยงามเป็นสถานที่โบราณ เขาในวิหารเนาะ ไป
มันก็น่าจะเป็นอุโบสถนะครับ โอ้ยประดับลวดลาย สวยมากนะครับ ร่มรื่นบ่ไปก็ได้แค่นี้ก็ได้ ไปถึงเวลาก็ลงไปละบัดนี้ก็คงจะถึงเวลาพอสมควรแล้วนะครับ
ไอ้ถ่ายรูป
ยังไงก็เดี๋ยวก็อยากขอตัวกลับก่อนนะครับ วันนี้ก็นำบุญมาฝากนะครับสำหรับสถานที่ วัดแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่สวยวัดหนึ่งนะครับ ที่ถูกลืมนะครับ คนอาจจะบ่ค่อยจะรู้จักกันนะครับ หรือว่าในนามของวัดจำบอนนะครับ หรือว่าวัดพระธาตุอุโมงค์ศิลาบรรพตนะครับ อยู่ที่บ้านปงอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดของหนุ่มบ้านนอกอาศัยอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบ้านนอกในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ